สนับสนุนโดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง
หลวงพ่อครับทำไมเราต้องมีการฝังลูกนิมิตครับ
ลูกนิมิตเนี่ยถ้าพูดในภาษาก็เรียกว่าเป็นหลักโฉนด
แปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นเครื่องหมาย คือสีมาเนี่ยต้องได้สนทนากันครั้งก่อนๆนู้นว่า
อืม
เวลาจะทำสังฆกรรมเนี่ย ต้องทำในเขตสีมา
ครับ
สีมาคือเขตแดน
ฮะ
ที่จะมีอะไรเนี่ยเป็นหลักเขตแดน
อืม
ก็เป็นหินนี่แหละ
อืม
เป็นนิมิตคือเครื่องหมาย
คือเป็นขอบเขตเหรอ
พี่แจเข้าใจคำว่าหลักโฉนดไหม
เข้าใจ
นั่นแหละลูกนิมิตนี่คือหลักโฉนด
อื
หลักโฉนดที่บ่งบอก
ม
กว้างเท่าไหร่
ครับ
ยาวเท่าไหร่
อืม
จากไหนถึงไหน
อืม
นั้นตัวนิมิตเนี่ยคือเครื่องหมาย
ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยไหนหลวงพ่อ
ครั้งพุทธกาล
มีเลย
มีครั้งพุทธกาลพุทธเจ้า ทรงบัญญัติให้หิน
อืม
หรือใช้วัสดุสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ใหญ่พอที่จะไม่เคลื่อนหนีไปนะ
ครับ
ที่จะอยู่เป็นเครื่องหมาย
และลูกนิมิตนี่มีกี่ลูก
ในวินัยมี8แต่ในทางไทยเนี่ยมี 9คือตรงลูกกลางโบสถ์ด้วยลูกหนึ่ง
อื ม โอ้โห อื
สำหรับประธานเอกไปตัดแต่ในวินัยไม่ได้พูดถึงลูกนิมิตนี้ไว้
ม ครับ อืม
พูด8ทิศ
หนึ่งวัดเนี่ยสามารถทำพิธีฝังลูกนิมิตได้กี่ครั้งครับ
แล้วแต่ว่าวัดหนึ่งมีโบสถ์ได้โบสถ์เดียว
ครับ
ก็ฝังลูกนิมิตเมื่อครั้งนี้แล้วถ้าโบสถ์หลังนี้ยังไม่พังก็ฝังไม่ได้อีก
อ๋อ
จนกว่าจะรื้อโบสถ์หลังนี้แล้วสร้างใหม่
อืม
บางครั้ง ในสมัยเจ้าวาดองค์นี้บวชใหม่ๆอาจจะสร้างขึ้นนี่ท่านบวชนานท่านอายุยืน
อืม
มาถึงท่านบวชได้แล้ว60 ปี
ครับ
โบสถ์พัง
อืม
น้ำรั่ว
ครับ
มีการสร้างใหม่
อืม
สร้างใหม่ก็ต้องถอนของเดิม แล้วก็ฝังลูกนิมิตใหม่
อืม หลวงพ่อแล้วต้องถ้าเกิดบอกว่ามี9ลูกเนี่ยจำเป็นไหมต้องฝังพร้อมกัน
ต้องทำพิธีวันเดียวกันนะ
อืม
ทำพิธีตัดหวาย แล้วก็ลงในหลุม
อืม
ลงในหลุมแล้วก็กลบนั่นเรียกว่าฝังนะกลบแล้วก็
อืม อืม
หาใบเสมามาตั้งบน แทนใบเสมาก็มาบอกเขตว่าตรงนี้นะทิศบูรพาตรงนี้อัคเนย์ตรงนี้
ครับ
ตั้งตามเป็นเครื่องหมาย
เห็นลูกนิมิตทุกที่เนี่ยก่อนจะมีการฝังอ่ะโอ้โหหลวงพ่อปิดทองกันเต็มเลยทำไมต้องปิดทองล่ะครับ
เชื่อกันว่าถ้าเราได้ไปเฉลิมฉลองโบสถ์ไปทำบุญโบสถ์คือโบสถ์เป็นที่เกิดของพระนะ
ครับ
คนเราชาวบ้านเนี่ยเกิดในโรงพยาบาลเกิดที่บ้านแม้กระทั่งเกิดในรถแท็กซี่ก็เกิดได้
อืม ครับ
แต่พระต้องเกิดในโบสถ์เท่านั้น
อืม
คนโบราณก็เชื่อกันว่าถ้าได้สร้างโบสถ์แล้วสร้างที่เกิดของพระน่ะ
ครับ
จะได้บุญมาก
อื
ก็นิยมเฉลิมฉลอง5
ม
วัน 3 วัน 9 วัน 11 วันก็สุดแท้แต่คือเปิดโอกาสให้คนทำบุญ
อืม อืมหลวงพ่อถ้าอย่างการสร้างโบสถ์เนี่ยตราบใดที่ไม่ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตถือว่าการสร้างโบสถ์เสร็จสำเร็จลุล่วงได้ยัง
ยังไม่เป็นโบสถ์สมบูรณ์
อืม
ต้องฝังลูกนิมิตซะก่อน
คือมันมีประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติไหมว่าเนี่ยสร้างโบสถ์เสร็จกี่วันต้องมาฝังลูกนิมิต
อ๋อไม่ได้มีแล้วแต่ทุนทรัพย์งบประมาณ แต่ต้องได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาก่อน
อืม
พอได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาแล้วก็บวชนาคได้
อ๋อ
ทำสังฆกรรมได้
อืม ครับ
มีนายอำเภอท้องที่ไปชี้เขตแล้ว
อืม
ส่วนจะ ฝังเมื่อไหร่ก็อยู่ที่ความพร้อมของวัดนั้นๆแล้วแต่ความพร้อม
อืม เวลาเราขับรถไปไม่รู้อุปทานป่ะหลวงพ่อขับไปเนี่ยวัดเนี้ยเคยฝังแล้วมันก็ฝังอีกอ่ะ
ก็อาจจะนานแล้วมั้งหลายปีแล้วโบสถ์เก่าอาจจะพังแล้วอาจจะไฟไหม้อาจจะน้ำท่วม
อืม
เราคิดทางดีอย่าไปคิดทางร้าย คือในความเห็นของพ่อเนี่ยไม่อยากให้มองอะไรในแง่ร้าย
อืม
ถ้าไม่ชอบใจก็อย่าเลี้ยวรถเข้าไป
อื
อย่าไปใส่ใจ
มอืม
ก็เท่านั้นเอง
คือเราคิดว่าถ้าเกิดไม่ใช่เราก็ขับเลยไปก่อน
ท่านติดป้ายอย่างนั้นท่านก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชาฝ่ายสงฆ์ฝ่ายบ้านเมืองแล้ว
อื
ถ้าผิดเขาคงตักเตือนกันมาแล้วเพราะว่าการจะจัดงานได้ต้องได้รับความเห็นชอบผ่านเป็นขั้นเป็นตอนมา
ม อืม
จนได้รับทรงโปรดเกล้าเป็นพระปรมาภิไธย
อืมเข้าใจแล้วก็ขอบคุณครับหลวงพ่อ
เจริญพร